ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ หลังจากตะเวนกำลังอ่อนสร้อยจากของหู้พี่น้องครับ เดี๋ยวอยู่เนี่ย เดี๋ยวเหลืองาม งามดีแล้ว วันนี้หลังจากพายุออกก็จะออกได้ จากใบจะข้าวแล้วครับยันมันไหม้อยู่ครับ พอดีกับปล่อยน้ำออกไว้กับขังไว้พอดีครับ เดี๋ยวเวลา เหลืองามย่ำดีครับ อากาศกำลังดี ใส่เบ็ดเดี๋ยวเบิ่งจักรอบสองรอบกันพี่น้องครับ ใส่หมองเคยใส่แล้วพี่น้องหน้าพี่หน้าน้องนะครับ ใส่รุ่นหลังแรกครับใส่กันหลังแรก นี่กี่เดือนปัวเก่าแล้วพี่น้อง ใส่มันกันพี่น้องเลยครับใส่เบ็ด เพิ่นถามว่า คือว่าปลาออกแหคือว่าปลา ถอนเบ็ด คือยังโตมันโตมันสิใหญ่นี่ มันสิมีความสามารถครับ ความสามารถของมันแน่ครับมันใส่ ถึงอาจจะมันสิมีแข็งมันสิแห้งไปได้พี่น้องครับพอปลาในน้ำนี่มันสิแห้งกว่าปลาทั้งโคกพี่น้องครับ ก็บอกบ่ถือกันครับ นี่คือยังคิดว่า คิดว่าเด้อพี่น้องนะ คิดว่าปลาตัวใหญ่มันสิแข็งมันสิแรงครับมันสิแห้ง มันสิออกแหได้มันสิออก ถอนเบ็ดถอนหยังคนได้ล่ะพี่น้อง ความคิดครับ ก็จักสิแม่นบ่แม่นดอก อาจสิแม่นก็เป็นได้ครับ ลังเทียเบ็ด ปักบ่แน่นมั้งล่ะพี่น้องครับ ก็ถอนไปได้ ส่วนมากปลาตัวน้อยมันสิบ่ถอนเบ็ดครับถอนเบ็ดบ่ได้เพราะว่า ตัวน้อย ถ้าตัวใหญ่นี่เบ็ดถอนไปได้ครับ บางทีเบ็ดก็ขาดเบ็ดหักไปหมดแล้วพี่น้อง ถ้าตัวใหญ่เกินประมาณครับ ไปใส่ไปเลยครับ หน้าดำพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ เต้าพี่น้อง <laughs> ไป ใส่ไปเลยครับ จังมาหลุนกันมาแล้วนะ ไปเอามือ โอ้ยปลาไหมโอ้ยหลุดแล้ว โอ้ย คุณนอนอะไรผมหลุดไปครับ ผมพอมันละ ผมไหมครับ ไม่รู้ว่าจะ ทำไปเรื่อยเนาะ
เอ้ยเบิ่งหมู่ปลาลูกคอก พอพันบ่พี่น้องว่า หมู่ใหญ่คักอยู่ แม่เพิ่นอยู่ไส
บันนางอยู่เป่าอยู่นี่แหละพี่น้องครับ อยู่พยายามผู้เดียว มีน้ำครับน้ำพ่อเครื่องแข็งกันละ เป็นยังบนอยู่พี่น้อง แต่มาตัวหนึ่งครับ ปลาดุก อย่าเป็นบ่ได้ครับเพราะมันอยู่ในน้ำมันบ่ได้อันนี้ขึ้นโคกแล้วครับ ขึ้นโคกแล้วหลุดพอดีพอดีครับเขาบ่ขึ้นมา ให้อยู่ครับ ตัวปลาพี่น้อง เต็มก้นของเลยครับตัวเดียวก็เหลือกิน ตัวเบ็ดพี่น้อง ตัวปลาดุกครับ เอาเขาจะยับไปเรื่อยแล้วครับ ครับพี่น้อง นี่ประมาณครับ ตัวเดียวขอหล่ออย่าเป็นบ่ได้จ้อยครับ ถ้ามันอยู่ในน้ำมันบ่ได้มันพาน้ำไปน้ำบ่เพียงเครื่องแข็งหรอกครับพอตะวิดน้ำไปมันโอ้ยมันบังเอิญเลยพี่น้อง ตัวเดียวกลุ่มเลยครับ ปลาก็ต้องสีขี้พี่น้องเอ้ยครับ ยังบังงามเลยครับตัวนี้ต่างหากกำเต็มมือเลย สวัสดีพี่น้องยังมาสอบครับ หมู่บ้านใส่เบ็ดถิ่มไว้ เมื่อคืนมายาม เป็นปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องเย็บเป็นบ่ได้ครับ มาหลุดบางเงี้ยมาซ้อมกัน หมันเมื่อวานครับ บรรยากาศเนี่ยเมื่อเสาร์พี่น้องเอ้ย ขี่ฟ้าอะไรย่อยย่อยก็ละ ตกอีกขึ้นไหนบุ อาจจะหยุดจักสองสามมือ เพราะไอ้คู่ได้แข็งนะครับนี่คู่เละเมื่อตลอด ลุ้นเบ็ดน้ำกันครับ หลังแรก แหกหมัน จะหมันบ่มือเนี่ย แต่แล้วแรงแล้วง่ายพอได้ตื้มกันบ่ เพื่อนกันตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาดุกครับ หากินไปเพราะได้ตื้มกันพี่น้องครับ เพราะไม่ได้ซื้อเป็นเศรษฐกิจมันก็ดี หลังสิดึงหญ้าไว้พี่น้องเอ้ย สามหลังแล้วมีตีลีอยู่ ค่อยขึ้นค่อยลงเอาครับ มือเองได้ได้ ไปอย่าไปเรื่อยครับ ไปลุยเบิ้งแม่น้ำครับ หลังจากยามเธอมาแล้ว ไปเบิ้งทางล่างที่ โอ้ยเบิ้งในพี่น้อง ตัวปลาไหมครับ อืม ปลาใหญ่ขาบสวบไปได้บูพี่น้องเอ้ยครับ ปลาเค็งหน่อย ตัวปลานะครับ เห็นปลาใหญ่ สวบเพิ่นนั่นละ ปลดไปเลยครับ อยู่ในน้ำ อย่ามันหลุดมือพี่น้อง เบื้องหลังนี่ไปสิเนี่ย ถืออย่างคือมนุษย์ปืนสิบ่อยู่จ่อยพี่น้องเอ้ยครับ อืม เบ็ดหัก สองหลังเทียมกันลืมเตอเหิงบูพี่น้องเอ้ยครับ เป็นใส่ลืมมุมลืม ที่หลังมันแท้พี่น้อง พูด ปลาไหลเขาเหรอครับมึงส่ง ปุ่มหญ้าปุ่มยังกันมา อืมบนปลาไหลพี่น้องเป็นปลาใหญ่เหรอครับ ครับพี่น้องหลังจากยามไปแล้วบ่ได้จักแนวครับ มื้อนี้บ่หมาน ได้เห็นปลาคอกงูเดียวเมื่อคืนนี้ครับ ปลาดุกตัวหนึ่งเท่านั้นแหละครับ ที่ว่ามื้อนี้บ่หมานตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอามาลุ้นแจงมือไหม รับมื้อนี้กะ อาพี่น้องพี่น้อง มันสอบพอไหม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ